อุ้ย พี่น้อง อาด ปลาค่อตัวนี้ไหม ครับพี่น้องครับ ก็หลังจากที่ผมมาใส่เบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ กางเต็นท์ตั้งแคมป์ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนใส่เบ็ดเนี่ยนะ ผมบ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าฝนตก มันเปิดกล้องบ่ได้ครับ นี่เหยื่อขี้ไก่เดือนนะครับ โอ้ แต่มื้อนี้บ่แม่นขี้ไก่เดือน ขี้ไก่เดือนท่ง มื้อนี้มีขี้ไก่เดือนบ้านเด้อพี่น้อง มันตัวน้อยๆ นี่ครับ ตัวลักษณะจังซี่เนาะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นติดตามนำกันครับพี่น้องครับ หลังแรกจังเลยนี่ โอ้ย บดเหยื่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอ้า ตามเหยื่อซะก่อน ช่วงนี้ช่วงเวลาประมาณเกือบ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ ที่การใส่เนาะครับ หลังแรกคือบ่หมันสิบุ เสียไปซะก่อน ฝนมื้อตก มื้อบ่ตก บางมื้อก็ตกแฮง บางมื้อก็ตกค่อยพี่น้องครับ ผมลงไป เนาะ หาลุ้นหลังต่อไปพี่น้องครับ โอ้ พอได้ปิ้งบ่เนาะ พอได้ป่นบ่เนาะ อันนี้เนาะ เอาคือดึงไปข้างนอกบัดนี้เนาะ ตัวบ่ติง วางปรุงเงียมันก่อน ไปทางนั้นเนาะ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง เอาเด้อ เอาเด้อ โอ้โห โอ้ เพีย ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ยังเห็นนอกไปเนาะ พูด ใจเย็น ใจเย็น เอาเนาะไปเนาะ โอ้ ใบบี้เขาก็ยังมาไหล คืออะไรอ่ะ เห็นไหม มานี่ อุ้ย เอา บาดโธ่ เหยื่อขี้เดือนทำงานแล้วพี่น้อง โอ้ คักเลย ดิ้นพวนๆ เอา เดี๋ยวผมทำการปลดเจ้าก่อนครับ บ่า โอ้ ธรรมดาตัวนี้เนี่ย เอา เด้อพี่น้องเด้อ เอาถุงหมันออกมาก่อน โอ้ย ว่ามันคักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บัด ปลาค่อโตพอปนหมด โอ้โห เฮ้ย ฟอกดินแห้งมา ปาดโถ เหยื่อขี้เดือนมา โอ้ บ่ใส่ถุงบ่ได้พี่น้อง นั่น ปึ๊บปึ๊บลงไป ได้มาตัวหนึ่งเลยครับ เดี๋ยว ต้องทำการตามเหยื่อไปอีก เพื่อลุ้นหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะ มันเก่านี่แล้ว ตุ่นต่อไปนำกันพี่น้องครับ เอา ทางนี้ดูพี่น้องเอ้ย บัด เอา นั่น นั่น โอ้โห มันจะดึงแฮง อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย บัด ฮะ เอานำกันเด้อมัน โอ้ มันคักอยู่หรอกมื้อนี้ ขึ้นมา ตีนุบนุบนุบอยู่ ฮะ ปลาแม่บ่ได้ โอ้ย เอา ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง เอาเข็งเอาเข็งเอาละ <laughs> เออ ปลาค่อต้องปลาเข็งพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นี่ครับ เก็บลงไป เออ โอ้ย โอ้ย จะกินข้าวเลิกเถอะเนาะ ไปเนาะ ปวดออกง่ายบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ไป ลงไป ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนถ่ายเหยื่อไปเรื่อยๆ ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บัดเนี้ยครึ้มมาอีกแล้ว เมื่อคืนฝนก็ตก ตกก็ตกคักตกเนี่ย ยามเบ็ดยามเช้าครับพี่น้องบัดเนี้ย หลังนี้กันนะ หลังนี้ โอ้ นี่ถือติพี่น้อง โอ้ ตรงนี้นี่ก็ปลาเข็งอีก โอ้ ดิ้นทวนๆ เลยพี่น้องครับ ฮะ เข็งเก่า เข็งเก่าละ ผลดี ฮะ เอาละ โอ้ ตรงนี้เติบตัวนี้ไหม พ่อปนพี่น้อง เอา ดิ้นทวนๆ เลย เอา ไป ลงไป มาขัวไว้แล้วนะ ลงละ ลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับ มีแต่บดเงีย โอ้ยยามคืนได้ยามแค่รอบเดียวพี่น้องครับ ฝนตกหนักเสียเหลือเกิน อันนี้ก็บ่ทันมา นี่ได้ตื่มกันอีกบ่น้อเนี่ยเนาะ อันนี้ก็เบิดเกียร์ เดี๋ยวเอาไปหั่นก่อน เอาลองที่เป็นมูลอีหลีกันเนาะพี่น้องเอ้ยบัด นี่เนี่ย เอ้ย เป็นมูลอีหลีอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ ฮะ โอ้ อยู่บ่ อ๋อ อยู่ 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 ฮะ โอ้ ไงเลย ฮะ เอาปลดอีถาได้ละบัดนี้ เอาตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ หมานฮอดยามเว็น ปานยามเช้ายามคืนติฮะ อ่ะ นั่นเลย ต้องพิถีพิถันจังหน่อยพี่น้อง เกี่ยวหญ้า เนิบๆ เลย เอาล่ะ โอ้ อุ้ย พี่น้อง อาด ว่าคอตัวนี้ไหม ไงครับ คือลือเลย สองพี่น้องได้สองละ บวกกับยามคืน ปาดตัวนี้ไหม เบิบลงไป ฮะ หลุดพอดี โอ้ ท้าพี่น้อง นี่ละบัดนี้ จังค่อยติดตามตอนไปเฮ็ดอยู่ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ท้าก็ท้า โอ้ อันนี้อาหารปลาเด้อพี่น้องครับ กำลังขัวอยู่นี่ จึงว่าหามาได้ แต่ว่าตอนหาบ่ได้ให้เห็นคือเก่าล่ะพี่น้องครับ เพราะว่ายูทูบมันขลำ ตำแจ่วตำตะไคร้เรียบร้อยแล้ว สังเกตมันก็หางโลดเนี่ย แล้วก็เผาปลา เพราะว่าท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย ตั้งแคมป์อย่างดี ฝนตกห่ำ ก็เลยย้ายออกมาเถียงนา แคมป์ก็บ่ได้เก็บได้กู้อิหยังดอกพี่น้อง โอ้ เผาไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง โอ้ ไงครับ เนี่ย ก็แซ่บอยู่ดิ เอา เป็นยังไงบ้างเนี่ยไป ต้องหาแนวมาค้ำนี่อีกดีป่ะ ค้ำนี่วะ จึ๊บ เออ พอดีเลยป่ะ อ่ะ รุ่นนี้จักหน่อยพี่น้อง อ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงพี่น้อง ปลาลงจักหน่อยหนึ่ง โอ้ บ่น้อยหรอก ไปแล้ว แป้งนัวลงไป สุดท้ายครับ ปิดแน่บ่ปิดแน่ที่แล้ว ใบกะเพราพี่น้อง อ๋อ นั่นละ เพราะว่าได้ตำแจ่ว เอาพริก เอามา จะเป่าไหมล่ะ โอ้ ใส่ใบกูด ใส่หยังเรียบร้อยแล้ว ตะไคร้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ย หอมหวนๆ ไปแซ่บคือหยังเนี่ย โอ้ หอมผู้อยู่ตัวไทย หวนๆ พี่น้องเอ้ย บัดจิ้มกัน โอ้ แซ่บ โอ้ ส่ำนี้ละ ไป โอ้ พี่น้องเอ้ย กับข้าวมื้อนี้
ปวดหูปวดหัว
นะ มาเด้อครับมาเด้อมานี่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดได้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพัน
วันนี้จะมากินของขัวหนูเนี่ยวันนี้ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้ว
กวนหมู วันโบก็เพิ่นอยู่บ้าน <laughs> ว่าเป็นอาหารปลาก็เลยว่าบ่อยากเอาเอ้ยซื้อมันเด้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับอันนี้เป็นขัวหนูล่ะพุ่น พันจอยก็ลงมือก่อนแล้วเมื่อคืนฝนไหลไหม
อืม
ตั้งแคมป์อย่างดีวันนี้ว่าจะพยายามเบ็ดอีกรอบสอง ตอนรอบแรกได้อยู่พี่น้องได้ปลาคอย่ำขึ้นแต่ว่าย่ำเสามากก็ได้ปลาคออีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นปิ้งเป้าปี้ครับพี่น้อง แม่นบ่
เข้าใจกินรส
เดี๋ยว
แซ่บคือเก่า
กินนั่งได้ขวหนู
จะเป่าปีคือเป่าคุยก็แซ่บคือเก่าล่ะ ปลาข้อเผาไปเนี่ย
ลองเสียงมาดิ
อืมอืม อืมมึงแล้ว
ปอตรงนี้ น่ะ จางออกมาเลยพี่น้องมาเนี่ยโอ้เอา เนี่ย แก้วกับ ขัวหนูในตู้เลยพี่น้องเด้อ ปักกับผักยำกับว่าหันหลายไปได้ดอกมือเอาแบบง่ายๆเลย ผลดีพี่น้อง
นี่พลิกลงไปโลดเป็นยัง นี่
มึงดูรสชาติเป็นไงปรุง
สุดยอด อาหารป่าบ้านนอก ตรงไห้ตรงหน้าอยู่น้ำทงน้ำหน้า บรรยากาศสุดยอดแล้วพี่น้อง เฮ็ดหมดบ่นี่
หมดเด้อ อยู่ข้างหลังนี่ครับพันจอยเพิ่นกำลังสิสั่งแต่พันอยู่พี่น้อง สิข้ามฮอดได้ก่อน
เอาไว้แค่นี้แค่กลาง กลางกลาง
นึกว่ามันสิข้ามแม่น้ำโขง
เฮ็ดไว้เลี้ยงปลาพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กิน
ปาด รสเด็ดดีเลย บักพริกใส่ว่าหั่นว่ามันสิเบิดสวน ตำใส่แล้วตำใส่อีกย่านมันบ่เผ็ด ว่ะ ปาดเอานั่น เห็นว่าใส่เนี่ย
บ่กินเลย กินตับ
ผมกินตับ
กินไข่
กินตับปลา
กินตับกินไข่
โอ้ย นี่ก็พ่อแห้งเลย
ที่ไหนมันมีไข่
ไม่ค่อย
ตอนนี้มีแต่ลูกกอกแล้ว ตรงนี้
บ้านตามอยู่มือขึ้น นอนอยู่แคมป์ แต่ว่าเดี๋ยวฝนตกมันไม่ค่อยถึงเงี้ยไปเลย
นกตุ่มเนี่ยยินว่า ยินห้องแล้วนกตุ่ม
อ๋อนี่หันแล้ว
เปลี่ยน คือบ่ซองยิงหรอ
แต่ว่า นี่ของผิดกฎหมายโอ้ย เดี๋ยวไปแนะนำกูก็อีก ตัดปลากลุ่มกว้างเดี๋ยวก็ได้
ยิงไปเลยก็ค้อนหมุดหัวเราเป็นเด็ก
มันเบี่ยงมันบุคคลเขาเดียว หนึ่งหนู
เห็นบ่
ไปกัดอันเขาอยู่กลางแล้วไปว่านปุ๋ยมัน
อืม
กัดเขาเป็นว่างเป็นเบื้องไงป้ากัดกินแล้วขี่ได้ความไหม
โอ้เผ็ดดิบัดนี้
มันก็บอกพี่ใส่ที่บดสวนนี่มา มันค่อยๆเพชรไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ตีขึ้นนี่หลังเนี่ย ปาดตัว ใส่ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย ว่าพันจอยกินพันจอยกับว่ามักคนนั้นมันดีปลาคอเนี่ย
มันพัดตุกหรือมันบ่เหลือแล้ว
โอ้ย
เหลือแต่ที่แรกๆเลย
ตัวนี้แล้วเนี่ย พันตุกอยู่นครพนมพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลปวดมากบ่ฮอดดอก
ยิบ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 ชอบพันตุกเลย
เนี่ย เนี่ย
เออ
โอ้ยเบิ่ง
มักแต่พันตุก
มุมเลย มีแต่ข้าวเปล่า ผม
จำลำเลยแล้ว
กำลังเลย หอมแก้มปลาควายว่ะเนาะ
มองแสบมันอยู่มองนี่แหละแก้มมันเนี่ย
จ้า ท่ามกลางบรรยากาศ ว่ามันสุดยอดอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ยโอ้ย โอ้รสเด็ดเคยอีหลีว่ะ เออ อยู่มากดิโอ้ย โอ้ยมันกำมันเนี่ย ผู้มักเล่มก็เล่มไป ผู้มักเนื้อผู้มักใส่
หาหญ้าใส่งัววะ เห็นบ่เห็นมองได้ได้บ่
เห็น
ได้ไปตัดแล้วบ่
เห็น หลายพวด
ห้องบ่ๆแล้วงัวก็ได้
ปลากับหมูด้วยกัน
เนี่ย ของขึ้นแล้ว
ของขึ้นแล้ว เอาให้มันเบิด มั่นใจว่าคือบ่แล้วว่าถึงว่าไปหาใหญ่งัวพี่น้องละ ก็ได้เลยติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งนะครับ สัญลักษณ์ของพรานศักดิ์คือสองโปกพี่น้องครับ
สองโปกสองโปก
ครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กินไปเลยซะก่อน
ของขึ้นเลยบัดนี้